มันนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ กำลังโผล่เลยครับ โอ้ย นี่มันเปิดไว้นะครับเนาะ เปิดมึงนะครับ สั่นได้เหยียบครับ ชุมนึงครับ นี่หมู่นึงนะครับเนาะ เห็ดบ้านครับ โอ้หมานครับวันนี้ครับ ใหญ่ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ผมกับผมอีกแล้วครับ อีสานซ้อนนี่ครับผม นี่ภาพพ่อแม่พี่น้องแต่เห็นนะครับเนาะ เห็ดปวกใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผิดคิวไปหน่อยครับ มันออกหลาไว้ใหญ่
แม่นค่ะ
น่าจะออกหลาเนาะครับเนาะ โอ้มาแล้วครับวันนี้ พอเห็ดปวกใหญ่ครับ
ออกมาท่านหลายเลยค่ะเด้
นี่กำลังโผล่ดินแล้วครับนี่
อ ค่ะ
เอาครับยาย โอ้มาแล้วครับวันนี้ เห็ดปวกใหญ่ครับอู้ยนะครับ
ปวกขาวเลยค่ะเด้อ
ปวกขาวเห็ดโคนใหญ่ครับ
เพิ่นลากออกลาค่ะ
<laughs> ลอยออก
<laughs> เพิ่นออกลา อีกตัวหนึงจ้าเด้อ
กำลังปลุกลีเลยนะครับยาย
ค่ะสวยๆเลยค่ะบางเนี่ย งามๆเลยค่ะ
นี่ครับโอ้
อีกหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ออกสามจุ่มหมดเลยสี่ป่ะ
สามสี่จุด
สามสี่จุ่มแล้วเนาะ โอ้ห่างใหม่นะครับเนี่ย <laughs> เสียมซับลงเลย ครับซับขึ้นครับ
ค่ะหางใหม่พอดีเลยค่ะเด้อ
โชว์เอาใหญ่โชว์
ได้อยู่ ได้อยู่
ครึ่งดอกอยู่แล้วครับ กำลังโผล่กำลังขึ้นเลย
กำลังโผล่ด้วยค่ะ
เฮ้ย ยายว่าหมู่นี่ออกอย่างงี้นะครับแต่ อันนี้นะเป็นหัวทวนมันเนาะครับยายเนาะ
ค่ะมันกำลังโผล่ค่ะ กำลังเห็นซ้ำนี่ค่ะ
หมู่นี่หมู่อย่างงี้นะครับนี่
เพิ่นเคยออกหลายอยู่ค่ะแต่เพิ่นกำลังออกซ้ำนี่ กำลังเห็นซ้ำนี่
อ๋อ
ถึงห่างไม้พอดีว่าไง บ่ได้ค่ะ
หรือเพิ่นขึ้นซ้ำนี่บ่ยาย เพิ่นขึ้นซ้ำนี่บ่
จักแล้วเบิ่งก่อน
<laughs> ถ้ามานี่เนาะยายเนาะ
จ้ะรอเบิ่งก่อน
ครับผม
เพิ่นสิขึ้นอีกบ่
ไปต่อไปครับ
มาสองสอง
นี่เด้อครับ
มาสั่นกระเสียผู้ใหญ่ไฟมาเบิ่ง
เห็ดโคนใหญ่ครับผม นี่อุ้มนึงครับเนาะ
กำลังเห็นบ่หลายเลยค่ะเด้อเพิ่น กำลังขึ้น
ฮะมันมาครับ
เด้อเด้อสวยๆไปไปไป
ครับผมไปยายไป ไปครับรุ่นต่อไปครับผม
ตัวแดงบ้านเลยค่ะเด้อ เป็นจุ่มหนึ่งหน้าหนางามๆเลยค่ะ เป็นออกจากบ้านแน่นะคะเนาะ
ครับ
เขาเป็นบ้านเลยค่ะ ของน้าแต่ว่าเป็นบ้านเนาะค่ะ สวยอยู่ กำลังบ้านเต็มที่เลยค่ะ
อืมนี่ครับ อืม
เห็นเป็นจุ่มเลยค่ะ
ออกทีเนาะยายเนาะ
จ้ะ ออกที่ มันจะขึ้นน้าเลยค่ะ
ใส่ตาครับยาย
แต่มันก็แข็งไปกันยังกำลังพอดีเลยค่ะบ้านเต็มที่
ขาแข็งดี
จ้ะ ขาแข็งดีกำลังบ้านเต็มที่สวยงามเลยค่ะเด้อ
ตุ่มตุ่มมีดอกเดียวนะยายเนาะ
จ้ะ
เพื่อมาทันบ้าน
แต่ว่าท่านบ้านเป็นดอกเดียวค่ะ ขึ้นพร้อมกันเลย ก็เลยบานหมด เป็นตุ่มอย่างไรคะ
เอาครับ สวยงามมากใหญ่ไป
ไปค่ะป้า
มาแล้วครับหมูนี่ครับ
ไปค่ะ
เป็นดอกจุ่มเดียวจุ่มใหญ่นะครับเนาะ เห็ดปวกแดงครับ ออกบ่หลายเนาะยายเนาะ
จ้า
เจ้าดอกงามเลยครับ
ออกจมแล้วค่ะเด้อออกมาหลาย
อืมครับผมไป เก็บจุ่มหนึ่งบ่ยาย
อีกดอกนึงจ้า
ดอกหนึ่งครับ โอ้โหงามแบบนี้ ขาอย่างงามครับ ไปครับไป เห็ดปวกตาครับ โอ้ย อย่างไงครับ แย่งกับหอยก่อน หอยเด้อครับ อ่าแย่งหอยครับ โอ้ เหมือนครับ ใหญ่แห้งครับ ไปครับไป มันนะครับเด้อพ่อแม่น้องครับ กำลังโผล่เลยครับ เห็ดปวกแดงครับ โอ้ย นี่มันเปิดไว้นะครับเด้อ ต้องเปิดมึงนะครับ สั่นได้เหยียบครับ นี่มีวะไม่มีวะ ครับ มึงครับนี่โอ้ สวยครับ ครับ แมนมันครับนี่ ไปครับเก็บแล้วครับยายไป อ่ะขุดเลยครับ
เดินนะคะเนาะ
ครับผม
มาคือกันเลยค่ะเด้อหลังจากยางมาเมื่อยอยู่ค่ะจังค่อยๆก่อน
ขุดเลยยาย เห็ดมันออกห่างๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เริ่มออกห่างแล้ว
ออกห่างเพื่อสิพอกันยางจนเมื่อยคนละค่ะ แต่กระมันเนี่ยค่ะ โอ้สีดอก
โอ้ย ครับ เกือบเหยียบครับ
บ่เห็นเบิ่นเนาะค่ะมันกำลังโผล่ค่ะ นี่เด้อค่ะเฮ้ย
ครับ ออกหกแห้งครับ
มันออกแต่ ใบใหม่เลยค่ะ <coughs> ใบใหม่หนาๆ ก็เลยได้เปิดหาก่อน หมูใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ เห็ดหมูนี่หมูใหญ่อยู่ ออกหลาย กำลังพอดีเลยค่ะ กำลังโผล่ ตุ่มๆสวยๆเลยค่ะเด้อ
ดอกตะมุตะมีครับ
จ้ะ นี่โอ้ยหน่อยๆแล้วกำลังขึ้นกันเลย
กำลังขึ้นก็มี โอ้ดอกเข็มครับ
ขึ้นขึ้นข้างกันเลยค่ะเด้อ นี่จ้ะ ไปจ้ะจุ่มมันเนาะค่ะเนาะ
นะครับ โอ้
นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
สวยงามครับยายปะพอดีอุ้มนึงครับ
นี่เฮ็ดปวกขาว ไปค่ะไปต่อค่ะ
ชมหนึ่งครับ อืมดอกนึง
อืมแบบตุ้มมันนะคะ
ส่วนใต้ดินครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวกันนะคะเด้อ สวยงามเลยค่ะเด้อกำลังโผล่พอดีเลยค่ะ
ขึ้น เสียมจอไหมยาย
ไป ไปกันนะคะเนาะ
ใส่ตาเลยครับ
ดอกเดียว
อืมดอกหนึ่งไปดินครับ
ดอกน้อย
ดอกเข็มมันครับเนาะ โอ้ผลไทยดินก็มีครับ โอ้หมูใหญ่อย่างเนาะหมูนี่เนาะ
หมูใหญ่ นี่มันหมูใหญ่อยู่ ออกหลายจุ่มเลยค่ะเด้อออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มไป จุ่มละหลายดอกเนี่ย
สิบกว่าดอกเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อู้หักจ่อย
ได้อยู่ค่ะ
เสียงขามันหักครับ
แต่ก็ได้ยาวอยู่ค่ะ
ไอ้เงาครับ
จ้ะสวยๆอยู่ค่ะ
เก็บอีกจุ่มหนึ่งเนาะเนาะ
ไปจุ่มไม้นะคะเนาะไปค่ะ
คุณเลยครับ
ไปต่อ ไปต่อด้วยนะคะเนาะ
ครับผม
เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
นี่ครับ เอาครับ
เห็ดสวยๆงามๆค่ะ
อู้งามครับหมูนี่
งามค่ะค่ะกำลังขึ้นพอด
แต่ดอกเพิ่นหน่อยีเนาะครับเนาะเพิ่นออกไง
ออกออกน้าเนี่ยค่ะ
แม่ครับมันออกออกหนาออกหมูใหญ่ครับ
มันออกน้าเป็นได้สีแล้วค่ะ
เลยเป็นดอกหน่อยๆครับ
มันเป็นดอกมันหลายดอกมันสีดอกก็ค่อยง่าย ถ้า
นั่นนั่นดอกนึง
ถ้าน้อยดอกก็สีดอกใหญ่ด้วยค่ะเด้อ ดอกที่จุ่มหนาๆนะคะ ได้ดอกก็ค่อยใหญ่เป็นไร แต่ก็สวยอยู่ค่ะ สวยๆด้วยค่ะเด้อมาแม่พี่น้อง เก็บเห็นแล้วกันเด้อจ้าเด้อมามามา มันหมานมันหมานค่ะ
ครับผมใส่ตาแล้วครับยาย
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ต่อนี้เลยครับ
ต่อมานี่เด้อค่ะเด้อ
รวดเร็วทันใจครับ เฮ้ยหมานครับหมาน
มาค่ะมา ต่อค่ะต่อ
สองดอกครับนี่
นี่เกิดเหตุเลย เดี๋ยวค่ะเด้อ
สองดอกครับ
โอ้เห็ดปวกขาว
ดอกหน่อย
เห็ดปวกนี่เพิ่นดอกเดียวเพิ่นขึ้นมาอยู่น้ำสีอันเนาะเพิ่นมาเกิดในกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ
จะได้จะมาเกิดในกัน
ครับเป็น
โอ้ ย
เกิดแซงกันครับ
คืองามเลยเนาะ ดอกใหญ่แต่นี่ มีคนมาเกิดนำเด้อค่ะเด้อเฮ็ดดอกเดียว คนมาขึ้นน้ำหมู
ดอกสองดอกใหญ่ สองดอกหน่อยมันครับ นี่วะ
หมดแล้วจ้ะ
มาแล้วครับไปครับไป
ไปเลยค่ะเด้อ
ใส่มันครับยายโอ้โห อย่างงามครับ มันเหมือนนะครับนี่ ไปครับเก็บเก็บอีกครับนี่
ไปต่อค่ะ
เหลืออยู่ครับนี่
มาทางนี้
มาครับมา
โอ้โหที่นี่เป็นอย่าง
ใส่ยาย
นี่
อ่า อ้าวครับผม มันพ่อยาย
มาอยู่จุดนี้จ้า
อีกจุ่มหนึ่งบ่ครับ
ค่ะ
ว้าวเก็บอีกจุ่มหนึ่งครับเนาะ
มาค่ะมา แต่ไม่หาด้วยค่ะเด้อ
อุ้ยหักจ่อย
จุดสุดท้ายเลยค่ะเด้อ
อ่ามาแล้วครับอันนี้
หมดแล้วค่ะ
ใส่ตาแล้วครับยาย โอ้ยางงามครับ
เดี๋ยวค่ะ
สวยงามครับ
สิเต็มตาเลยค่ะเด้อ
ไปครับไป
ไปต่อค่ะ
ต่อครับมันมานครับมันนี่
จ้า
พอแล้วครับหมูหนึ่งครับ ออกห่างๆครับดอกใหญ่ครับ โอ้ดินแข็งนะครับ อ่าครับ ครับโอเคครับ อ่าครับผม
นี่ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดอกน้อย
นี่ครับ ออกห่างนะครับ ครับสายตาเลยครับ สองดอกครับผม
ใหญ่เด้อค่ะ
สองดอกไงครับเป็นดอกห่างครับ ดู ดอกหนาเดี๋ยวเป็นอ่อนซ้อนครับนี่ เอาสายตาครับ
เก็บเห็ด
อันนี้ตาเห็ดรวมนะครับเด้อเห็ดเห็ดดำครับ
เห็ดดอกเดียวค่ะ หรือเห็ดดำเนาะค่ะเนาะ
เห็ดเห็ดปวกดำครับเห็ดปวกดอกเดียว มันมานครับ ไปครับไป หาหมอใหม่เนาะครับเนาะ มาแล้วครับนี่ ไปครับไป นี่หมูนึงนะครับเนาะ เห็ดบ้านครับ โอ้มานครับวันนี้ครับ
บ้านก็แข็งอยู่เด้อค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวลองดึงโอ้ยดึงก่อน
เห็ดบ้านครับ ขาแข็งดีอยู่ครับ
ดึงเอาเลยเนาะ
ดึงเลยครับดึงง่ายอยู่ครับ
ดึงได้อยู่
เสียมงัดปะ ดึงเห็นปะ
บ่ได้
เสียมจิ้มไหมครับ
นี่ค่ะ
อ่าครับ ครับเก็บอีก ใส่อุ้มหนึ่งอยู่ใส่เนาะ
นี่ค่ะอยู่อยู่หลังกระตา
ไปเก็บอีกต่อไปครับผม สวยครับ ดอกบ้านครับ หกนี่นะครับไม่ไม่ลายครับ
บ่ได้เลย
เสียมเงินไหมครับผม
ลองดอกเพิ่นกันแม่
อืมครับ เสียงมาอีกรอบครับ
เดี๋ยวนะคะ หากไม่เพิ่นก็หลายแล้วเนี่ย
หากไม่หลาย
ไปค่ะ
ครับผม เก็บอีกมุมต่อไปเนาะเนาะไปครับไป จุ่มหนึ่งครับ โอ้ดอกงามเลยครับ สวยๆครับ ไม่ไม่หลายครับ ครับใส่ตาเลยครับ โจโก้เลยครับวันนี้ เจอเห็ดบ้านนะครับ อือ สวยงามครับ ยังอยู่นะครับนี่ จุ่มสุดท้ายเนาะครับนี่ สี่ดอกครับดอกบ้านครับ เมื่อวานก็จะบ่เห็นหรอกครับเพิ่นเกิดเกิดหกเนาะ หกแห้ง
เดี๋ยว
เนี่ยยายเอิญนะครับ เก็บมาแล้วครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ไปค่ะ
ไปครับ ยายเอิญแล้วครับ <laughs> ไปนะครับ สวัสดีครับ สำหรับเห็นวันนี้นะครับ เมื่อยแห้งครับ ยางงามเลยครับนี่ สองตาเลยครับ เห็ดปวกแดงครับ ดอกตู้มันครับ อันนี้เห็ดปวกแดงดอกบ้านครับเห็ดเห็ดรวมนะครับเนาะเห็ดปวกดำเอื่นๆกันครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ อู้สองตานี่ งามเลยครับนี่โอ้เมื่อยแล้วครับ ขออนุญาตกลับบ้านแล้วครับ แจ้งแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ พอกันคลิปหน้านะครับเนาะ วันนี้ก็ สวัสดีครับ พอกันคลิปหน้านะครับเนาะ โอ้อย่างงามนะครับนี่มันหมานครับวันนี้ อือ นี่ดอกบ้านมันครับ พอกันคลิปหน้านะครับเนาะ วันนี้สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ครับ นี่ดอกตูมมันครับ อืมยังงามครับ